สูตรลดน้ำหนักผอมไวและผอมได้ตลอดชีวิต ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจ และอย่าลืมกดแชร์ให้กับภรรสาพาผอมด้วยนะครับ ผมลดน้ำหนักจาก แปดสิบห้า เหลือ หกสิบ กิโล ลดได้แบบนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้ว ไม่เคยกลับไปอ้วนอีกเลยครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือมี why ที่ชัดเจน ว่าเราจะลดน้ำหนักไปทำไม ลดไปเพื่ออะไร ไม่ว่าจะลดกี่โล หรือลดเอวกี่นิ้ว อย่างผมเนี่ยอยากลดน้ำหนักเพราะว่าผมอยากหายป่วย เพราะว่าผลเลือดของผมเนี่ยมันเกินทุกค่าแล้ว ถ้าเกิดผมไม่ลดน้ำหนักนะครับ สุขภาพแย่แน่นอน เช่นเดียวกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี why ที่ชัดเจน เพื่อนๆลดได้แน่นอน ข้อสองนะครับ จะต้องมีการวัดผล ไม่ว่าจะเป็นชั่งน้ำหนัก วัดสัดส่วน แล้วก็ถ่ายรูป เราจะไม่ดูแค่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าในบางครั้งน้ำหนักลงน้อยแต่สัดส่วนลงมาก การที่เราทำแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบวัดผลก่อนหน้าและหลัง เพื่อให้เรามีกำลังใจในการลดน้ำหนักนะครับ ข้อสาม ลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนถึงเป้าหมายครับ